True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน tag team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี จากครั้งที่แล้วในเกมการแข่งขันของทั้งสองทีมก็ดำเนินมาสู่รอบที่ สาม กันแล้วนะครับ โดยทีมของหนุ่มอาชัยและพี่โกออกนำไปก่อนแล้ว หนึ่ง เกม จึงทำให้มีชุดลำโพงบลูทูธข้าวสารและตู้เย็นขนาด หกจุดแปด คิว ส่วนฝั่งหนุ่มอาร์ตี้กับสาวเฟิร์นมีพัดลมและเครื่องทำกาแฟนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลุ้นกันว่า tag team คู่นี้จะสูบโป่งแตกผ่านได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ
สูบโป่งแต
มา
ก
กติกาเข้าใจนะครับ
ครับพี่
ถ้าเข้าใจแล้วอาร์ตี้ครับประจำจุดสตาร์ทเลย
พร้อมเนาะ
พร้อมสิ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน tag team
Three, two, one, go!
อ่ะ
อ้าว
แค่นี้เหรอ
โอ้โห
เร็ว
เร็ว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 
มันโหดเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วมันโหดมันโหด มันโหด
โอ้
เร็ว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 
ช้าช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ต้องเร็ว
เร็ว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 
ช้าเดี๋ยวลมออก
นั่นแหละต้องเร็วแรงๆนั่นแหละ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ยกสูงยกสูงจืดจืด
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอกไม่ไหวบอก
ดีดี ดี ดี
ไปอีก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 เวลาดีเวลาดีไปอีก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 
สูงกว่านี้ เปิดมาต่อเปิดมาต่อ ไม่ไหวแล้วเปิดเร็ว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  เร็ว
เร็ว
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไปสูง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 ดี
แล้วแล้วไม่เข้าห้องได้ที่มือแล้วแล้ว
ดีเร็วแรงกว่านี้แรงกว่านี้ สูงสูงสองขาเลย
แล้วเอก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  เอกเอกเอก
เร็วเร็ว
ไป
เร็ว เร็ว เร็ว
แล้ว
โถไม่ทราบว่าเป็นเพราะนายอาร์ตี้เนี่ยกลัวลูกโป่งหรือเปล่านะฮะเลยทำให้ดูแหยงแยงสูบช้าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งพอสาวเฟิร์นมาช่วยเนี่ยทุกอย่างก็สายกันไปต้องตกรอบไปอย่างน่าเจ็บใจละครับ
โอ้โห
ทุเรศมาก
ดูดู
เราบอกคุณแล้ว
บอกอะไรบอกว่าอะไร
ว่าเกมนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ก็งะก็ยากไง
ไม่แล้วผมผมไม่รู้อะไรนะ
แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ฟิตทั้งคู่ไง
ใช่ไง
และนี่นะลูกโป่งธรรมดาเลยบางๆเลยนาทีเดียวทำไม่แตกอะดูดิ
เออดูดินะ
นาทีเดียวทำไม่แตกอะทำไมอะเพราะอะไรเนี่ย
ทำไมวะเพราะอะไรนั่นน่ะ
เฟิร์นก็ไม่รู้
อยากพูดอะไรกับคนดูฮะ
ผมย้ายมาอยู่กับพี่โกทันไหมพี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ช่วยได้แค่นี้จริงๆช่วยที่สุดแล้ว
เราแรงหมดทรายไง
เออ
อ๋อใช่แล้วเราเลือกเกมเขาแขนทั้งคู่เลยตั้งแต่ซ้ายแล้ว
ใช่
ถือว่า
นี่ปั๊มอีก
อาร์ตี้ game over ตอนนี้สิทธิ์ที่อาไทยของทั้งหมดเป็นของไทย
แต่สำหรับ พัดลมด้วยพัดลมด้วยพัดลม
รวมไปถึง
พัดลมด้วย
รวมไปถึง
ก็เป็นของไทยด้วย
ใช่ไหมเนี่ย
พัดลมอยู่กับไทยแล้ว
โอ้ย
อ่า
เออ
พัดลมเครื่องทำกาแฟ
ใช่
อ่า
เป็นของไทยแล้วแต่
ของไทย
จ๋าจ้า
อาไทยจะต้องตอบพี่ครับว่า คุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
จบดนตรีแล้วค่อยตอบจบดนตรีแล้วค่อยตอบ
เอาไงพี่
ได้อยู่ไปต่ออีกหน่อยได้
ไปต่อครับผม
มา
ไม่แน่นะฮะ ถ้าเกมแรกไม่เจอตักทรายป่านนี้ทักทีมคู่นี้คงจะยังไม่ตกรอบก็เป็นได้นะจ๊ะ ซึ่งของรางวัลสะสมในรอบนี้หนุ่มอาชัยก็รับตู้เย็นขนาด หกสิบแปด คิวพร้อมของรางวัลทั้งหมดจากนายอาร์ตี้ไปด้วยล่ะครับ
มา
ไม่ต้อง เลือกแล้วนะครับมีเกมเดียวเลยให้
เกมเดียวเลย
ใช่
กับอาไทยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดอะแรนดอมทำงานมา
เกม ปาไพ่ปักแตงโม
โอ้โห
ชอบเหรอ
ฮะ
ชอบเหรอ
คราวที่แล้วมาก็ตายเกมนี้แหละ
จริงเหรอ
แต่ว่าพี่จะบอกว่าพี่เก่งมาก
สุดยอดพี่
พี่โก้เก่งมาก
พี่นี่แบบว่าปั๊บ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 พอพี่ใช้ข้อมือบ่อย
สุดยอด อืม
เตะบอลเป็นโกรับ
พร้อมไหมไทย
เตะบอลเป็นโก
ครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วมาเลยปาไพ่ปักแตงโมมา
มา
เกมป่าไพ่ปักแตงโม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ปาไพ่ปักแตงโมให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
ปาไพ่ปักแตงโม ง่ายสามอันเอง
กติกาทราบแล้วนะครับ
จริงเปล่า
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับน้อง
อาไทยคะ
ครับ
สามใบเท่านั้น
สามใบเท่านั้น
ขอให้โชคดีค่ะถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กเทค
วันนี้เน้นใหญ่เน้นใหญ่
One, go!
เออ โอ้พี่โก้เข้าหนึ่งสอง สามไปเลยโอ้เวลาเวลาไม่ถึง เวลาไม่ถึงสิบวิอ่ะไม่ถึงสิบวิ เอาเออเออ
เออลากมาลากมาลากมา โอเคฉลาดฉลาดลากมาลากมาก่อน
เวลาดีมาก
เอาไปเลยนะเอา
สามสิบวิ
ฮะกี่วิ
เอาไปเลย
สามสิบวิ แต่ตู้เย็น
เอามาเอามากดใกล้ๆ
แต่ตู้เย็นแพงกว่านะ ไอ้ตู้เย็น เครื่องซักผ้าแพงกว่านะ
กี่วิ
สิบห้า
วางวางวาง
วางไว้ก่อน
เอาไปเอาไป
ยกมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ออก
เฮ้ยไม่ได้คือไม่ได้นะ
ไม่ออก
ถ้าประตูหนีบคือไม่ได้
สุดยอดครับเกมนี้หนุ่มอาชัยไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยป่าไพ่ปักแตงโมผ่านใช้เวลาไปไม่ถึงสิบวินาทีจากนั้นเนี่ยพอเข้าสมบัติก็ลากเครื่องซักผ้ามาไว้ที่หน้าประตูก่อนและเอาตู้เซฟมาลองกดซ้ำดูแต่ก็ยังไม่ได้สุดท้ายเลยเอาเครื่องซักผ้าออกมาละครับ
เฮ้ย ฝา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 เออ
หมดแล้วเอาหมดแล้วหมด
เออ
ท่อสายยางอะไรล่วงหลุดหมด
ฮะ
ถ้าเมื่อกี้เนี้ยเอาออกมาแล้วเหมือนกับประตูปิดแล้วยังคาเครื่องซักผ้าอยู่ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ต้องเอาออกมาให้พ้นใช่ไหม
ไม่ได้แล้วก็เสียตังค์ด้วยเสียตังค์เพิ่มเพราะว่ามันพัง
ได้เลย ทำนะ
เหนื่อย
คุยกันก่อน แต่เมื่อกี้ทำทำอันแรกเขาทำได้นะแล้วพี่โก้ถึงมาช่วยอีกสองอัน
ฮะ ครับ
ใช่รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ปาไพ่แล้วไปปักแตงโมได้เป็นคนแรก
ไป เออ ดีใจดีใจ
อาไทยถ้าถามพี่นะอันนี้คือแนะนำแบบเจ๊แบบพี่สาวนะ
เออ
เราเหนื่อยมากแล้วแล้วสังขารเราก็ไม่ได้ว่าดีเท่าไหร่
โอ้โหนี่เห็นนี่สุขภาพดี สุขภาพดี
พี่คิดว่าไทยก็ได้ของไปเยอะแล้วแหละแล้วแถมยังได้พัดลมของอาร์ตี้ไปด้วย
แต่ว่ามันก็ยังมันก็ยังได้อีกเยอะ
นั่นนะสิ
สำหรับพี่นะ
ถ้าสิบเกมก็ได้หนึ่งแสนเลยนะ
พี่ว่าเพียงพอแล้วแต่อยู่ที่อาไทย
อ่ะต้องตัดสินใจครับอาไทยครับ คุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้คะ
พอแค่นี้ครับ
โอเค
ถือว่าเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย
ไม่โลภ
และไม่โลภอันนี้เนี่ย
เออ
ไม่โลภ
เป็นเรื่องมีอนาคต
อาไทยได้อะไรกลับบ้านไปบ้าง
โอ้โหอาไทยก็ได้
บลูทูธ
พัดลม
เอาไว้ท้ายเอาไว้ท้ายเอาไว้ท้ายอาไทยได้ชุดลำโพงบลูทูธ
แน่
ข้าวสารตู้เย็น
จ้ะ
หกจุดแปด คิวเครื่องซักผ้าเจ็ด
เครื่องซักผ้า
กิโลเครื่องทำกาแฟและ
และพัดลมพัดลม
แล้ว แล้วน้องชายอีกคนของหนูอ่ะน้องชายอีกคนของหนูอ่ะ
จะไม่ได้ จะไม่ได้อะไรเลยมันก็จะกระไรอยู่
จะไม่ได้เราต้องมีของรางวัลปลอบใจ
ใช่มันก็ต้องมีมีมีอ่าแบมือ
ผมเป็นคนเผื่อแผ่อยู่แล้ว
ไว้เก็บไว้อย่าไปให้ใครเห็นอย่าไปให้เห็น
ครับพี่
<laughs> โอเค
โอ้
อา
เก็บเอาไว้
อาร์ตี้ได้เป็น
ข้าวสารหนึ่งกำมือ
ดีใจด้วย
ดีใจได้ข้าวสารกลับไปกิน
เออ
ครับผม
วันนี้สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมากฮะแล้ว
แต่ไม่ต้องมาแล้วนะมาครั้งเดียวพอ
ทำไมอ๋อเพราะได้ของกลับไปแล้ว
ได้ของกลับไปแล้วอะ
ผมเห็นคนไหนที่ไม่ค่อยได้ของจะมาบ่อย คนไหนได้ของเขาจะทิ้งไว้อยู่บ้าน
ใช่
ถูกต้อง
ครับผม
นะเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองอานะครับ
ค่ะ
น้องอาร์ตี้และอาไทย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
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 ถึงอายุยังน้อยแต่ปฏิภาณไหวพริบดีไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะครับซึ่งครั้งนี้หนุ่มอาไทยก็รับของรางวัลกลับไปเยอะเลยทีเดียวทั้งชุดลำโพงบลูทูธข้าวสารตู้เย็นขนาด หกจุดแปด คิวเครื่องซักผ้าขนาด เจ็ด กิโลกรัมพัดลมและเครื่องทำกาแฟครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
ถ้าคู่ต่อไปพร้อมแล้วมาเอออะไร
เหรอ พร้อมแล้วเหรอโอเคโอเค
พร้อม ถ้าคู่ต่อไปพร้อมแล้วมาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
tag team คู่ต่อไปสนุกรับประกันว่าว้าวแน่นอนเมื่อสองสาวสองสไตล์มดณปภัสต้องมาดวลกับฝ้ายเวรุรีการแข่งขันจะดูเดือดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เมื่อกี้ท่าอะไรอ่ะ
Twerk ค่ะพี่ อย่างเงี้ย
อะไรนะ
Twerk
twerk ทำอะไรทำอะไรไม่ปรึกษาคนอื่นก็แบบนี้แหละ
อย่า
มดโทรมาแบบเออโอเค
อ่า
มันมันมันคือท่าอะไร
สวยๆ twerk
Twerk ค่ะ twerk พี่โก้ลองทำสิคะ
twerk
twerk
ไหนลองดิ เอวเขาไม่ได้ไปซ้ายไปขวาเอวเขาไปหน้าไปหลัง
เออมันต้องไปอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออเออเอ
เออเออ
อ๋อ
อ
เอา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 
ไม่ได้ว่ะ
เอาที่สบายใจ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
ฝ้าย คุณฝ้ายแล้วคุณมดสวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายและน้องมดครับสวัสดีครับ เคยมารายการเราไหมครับ
เคยไหม
ไม่เคยเนาะ
สมัยซีซั่นก่อนที่มาคนเดียวก็ไม่เคยเลย
ไม่เคยไม่เคยเลย
แล้วเคยดูไหมเคยดูไหม
ดู
รายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ได้ของรางวัลกลับบ้านเยอะมากเลยนะ
นี่เตรียมนี่แต่ที่แบบรู้สึกแบบว่าแบบ
อะไรอ่ะแบบว่าแบบอะไรอ่ะ
เฮ้ย คันไม้คันมือมากเลยอ่ะ
อ่า
อ้า
แบบมือสั่นมากเลยอ่ะ
ว
นี่เตรียมรถกระบะมาแล้วค่ะ
โอ้โหแต่เราก็แบบแต่มีคนมีใครบอกคุณไหมว่ารายการเราต้อง active ว่าต้องหูคุณยาวไปไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณไม่กลัวมันจะเกี่ยวอะไรเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะแต่ต้องสวยไว้ก่อน
เออโอเค
อ๋อ คือจะเอาของกลับบ้านเนี่ยแต่ต้องสวยรับของกลับบ้าน
อ่าโอเค
อ่า
ด้วย
อยากรู้ว่าห้องสมบัติของเราเนี่ยมีอะไรบ้างและจะหยิบอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปพร้อมแล้วห้องสมบัติเปิดเลย
ใช่ อ่าโอ้โห เฟิร์นคะ
ฮะ
ผ้าใหญ่ไปเปล่าคะเฟิร์น
เฟิร์นเป็นคนดูแลห้องนี้
ดีค่ะ
ในนี้ก็จะมีของหลากหลายให้มดกับฝ้ายได้เลือกไว้เลยในใจ
อันนี้คือเราหยิบไปได้เลยใช่ไหมคะ
ยัง
ยัง
ยังยังยังอ๋อยังยัง
เล่นเกมไม่ได้ก่อน
ต้องเล่นเกมก่อนต้องเล่นเกมก่อน
แย่หยิบแน่แต่ว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยต้องครองสติมาด้วยนะไม่งั้นจะโลกไงเอาไหนดีเอาไหนดีเอาไหนดีไม่ได้
อ่าคิดไว้ก่อนว่าในใจเนี่ยอยากได้อะไร
ใช
อ่
ที่บ้าน
่
า
ไม่มีอะไรไมโครเวฟเหรอในห้องก็ตู้เย็นเล็กๆ
เอ
อ่
เออสามารถแช่น้ำ
อ
า
ดื่มได้หรือว่าในห้องเนี่ยไม่มีผ้าปูที่นอนไม่มีผ้านวมหรืออยากจะเปลี่ยนก็นี่ชุดเครื่องนอนโตโต้
อ่า แต่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าจะแบกสิ่งนี้ไปจะแบกไปยังไง
เอาออกให้ได้ก่อน
ไอ้แบกไม่เท่าไหร่ต้องเอากุญแจออกก่อนด้วย
มันล็อกกุญแจไว้อยู่
คือต้องเอากุญแจต้องเอากุญแจออกให้ได้ก่อน
ใช
ใช่
ก่อนจะแบกสิ่งนี้ออกจากห้อง
่
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
แต่สามารถทำได้หมด
อ่ะ
มีของให้เลือกอีกมากมายและนี่ค่ะ ชุดเครื่องครัวได้ข่าวว่าคุณแม่ชอบทำอาหารกันทั้งสองท่านเลย ชุดเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิลค่ะ
นี
เอ่อ
เก็บไว้ค่ะของสูงค่ะ
ของสูงค่ะต้องวางเอาไว้ค่ะโอ้โหโอ้ยตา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 ย
อุ้ยเชี่ย เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะรายการ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เยอะเลยจะเป็นหม้อหุงข้าวก็มี
เราเกือบไม่อยู่แล้วค่ะ อ่า
จะเป็นตู้เย็นก็ได้
อ่า
ถูก
อ่า
เฮ้ยตู้เย็นนี้
เครื่องซักผ้าก็มี
อันนี้ตู้นี้มีด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มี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 นานแล้ว
เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นตู้เย็น
มีนานแล้ว
เฮ้ย
นี่มีหลายไซส์เล็กกลางใหญ่เลือกได้
อ่า
อ่า
เลย
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทก็สามารถไขกุญแจ
เลือก
นะครับรหัส
กดรหัส
อ๋อต้องไขกุญแจสองด้านเลยใช่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะมดสองด้านเลย
ไหม
หรือไม่ก็จะเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงด้านบนก็มี
ทีวี
อันนั้นหยิบได้เลยใช่ไหมคะ
หยิบได้เลยทีวีก็มี
อะไรคือการที่อยู่สูงขนาดนั้นคะ
แต่ว่าเรามีบันไดให้ไงคะคุณมอสค่ะ
นี่ไงคะบันได
อ่
โอ้
นี่
า
โหต้องแบกบันไดไปด้วยเนี่ยแหละค่ะ
แต่เวลาเหลือเยอะไงในกรณีที่เวลาเหลือเยอะ
อ่า
สมมติเหลือประมาณสี่สิบวิห้าสิบวิจัดไปเลย
อ่า จะพยายามนะถ้างั้น
แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเหลือสักสามวินาที
สามวิทำไง
เราจะมีกล่องสิ้นคิด
เออกล่องที่คิดอะไรไม่ออก
เออ
คิดอะไรไม่ออกมาคว้าไปก่อนล่างกลางบนได้หมดเลย
แล้ว เออ
อ่า
ข้างในนี้ก็จะมีเงินก็มี
ใช
อ่
หรือ่ว่าของมีค่าก็มี
ไปลุ้นเอาว่าจะได้อะไร
อ่า
ใช่บางครั้งบางทีอาจจะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรของ
ข้าวเหนียวเนื้อข้าวเหนียวหมูทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นแม่แจกไปแล้วอันนั้นแม่แจกแล้วอันนั้นแม่แจกไปแล้วแม่แจกไปแล้ว
แจกนั้นไล่แจกแล้วจักรยานก็มีนะคะด้านหลัง
อ่าอ่า
ได้หมดจักรยานไม่ต้องขายอ่ะพร้อมแล้วด้านนอกเลยครับ
ค่ะ
เครื่องกีตงกีตาร์มีหมดปิดประตู
ตายแล้ว
ก่อนที่จะเล่นเกม เราให้เขาทั้งสองคนได้เลือกผู้ที่จะไปร่วมชะตากรรมกับคุณทั้งสองคนก่อน
อ่าต้องเลือกก่อน
คือคุณไม่ได้สู้ตามลำพังและคุณก็ไม่ได้มาอยู่ทีมเดียวกันนะต้องแยกกันแข่งแย่งชิงดีกันเหมือนในละครที่คุณเล่นน่ะที่คุณตบกันตบกันฟันงืดขึ้นมา
เดี๋ยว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 ไม่ไม่คนละเรื่อง
ไม่ใช่ละ
ไม่เยอะขนาดนั้นไม่เยอะขนาดนั้น
เอาไม่ได้ดู เห็นไงตบตบตบฟันงืดขึ้นมาคนหนึ่ง
อันนั้นไม่ได้ดัดฟันอันนั้นไม่ได้ดัดฟันฟันเยอะเออ
อ๋อไม่ได้ดัดฟันอ่ะ ใครเลือกก่อนดีมดหรือฝ้ายเลือกก่อน
อ่ะเดี๋ยวมนเลือกก่อนละกัน
มดเลือกก่อนมดอยากคู่ใคร
เอ่อ เลือกพี่โกติแล้วกันค่ะถ้างั้น
ทำไมอ่ะ เราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วมันไม่คู่กันล่ะ
น้ำลายน้ำลายน้ำลายกระเด็นน้ำลายกระเด็น
จังหวะนี้มีกระดาษทิชชู่ซับน้ำลายเฟิร์นไหม
ไม่อันนี้มันเล่นใหญ่ไงเล่นใหญ่เล่นเล่น
เออ
เพราะฉะนั้นน้อง
ไม
อยาก
ฝ้ายก็ต้อง
่
คู่พี่โกบ้าง
คู่กับ
เออเปลี่ยนคู่พี่โกบ้างอ่
น้องเฟิร์นนะครับ
ได้เฟิร์นกับฝ้าย
า
อ่า
เฟิร์นกับฝ้ายมดกับ
ค่ะอ่า
หมา
ไม่ใช่
มดกับโก้ มดกับโก้นั่นแหละอ่ะมามาฝ้ายมานี่มา ถ้ามดเลือกก่อนเดี๋ยวให้มดเล่นก่อนไหม
ได้ครับ
ได้ไหมได้ไหมเราเราเราดูเขาดูเชิงเข้าไปก่อน
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นหรอกสบาย
พร้อมไหมครับ
อ่ะมาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ The Random ครับ
มา
ตรงนี้ค่ะฝ้ายฝ้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะฝ้ายไปยืนตรงมดทำไมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์นเฟิร์นโกรธอะไรกันมาหรือเปล่าไม่ได้โกรธอะไรกันมาใช่ป่ะ
เป็นผู้พิธีกรที่มีระเบียบที่สุดในโลก
โอเคโอเคได้ได้
แล้วครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวน้องมดนะครับจะเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับ
ครับผม
The Random ทำงานเลย
มา
ตักทราย
โอ้โห ถ้ามดในตักทรายนี่ก็ไม่ต้องอะไรเลยนะแต่ไหวไหวสบายมาก เกม
อย่ายากเลยอย่ายากเลย
ไม่มาแล้วขี้เกียจเคลียร์
เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสองทีมจะเจอกับเกมอะไรเป็นด่านแรกช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวน้องมดนะครับจะเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับ
ครับผม
The Random ทำงานเลย
มา
ตักทราย
โอ้โห ถ้ามดในตักทรายนี่ก็ไม่ต้องอะไรเลยนะแต่ไหวไหวสบายมาก เกม
อย่ายากเลยอย่ายากเลย
ไม่มาแล้วขี้เกียจเคลียร์แล้วแยกโชว์คุยฟองและแยกสีโอละเวง
เดี๋ยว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 ตอนเนี้ยแค่เห็นชื่อก็บึ่นแล้วตอนนี้งงมาก
มดมดเกมทั้งสองเกมจะบอกว่าง่ายทั้งสองเกม
ง่ายทั้งสองเกม
พี่โกติถนัดทั้งสองเกมแต่ถ้าเป็นเรื่องของปิงปองพี่โกจะถนัดมาก
ไม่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 มดเชื่อพี่มดต้องเชื่อโค้ชนะ
เพราะ
ว่าแม่เนี่ยฝากมดมากับพี่แล้ว
ค่ะ
แยกสีโอละเวง บางครั้งบางทีไอ้ปิงปองเนี่ยพี่ก็มือไขว้เหมือนกัน
พี่ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิงปองไม่มือไขว้นะไอ้ที่ล้วง ที่ล้วงในโหลงงงๆยากๆอ่ะจำได้ไหมที่มันเอามารวม
ไม่เอาไม่เอาเอาอันล่างอันล่าง
อันล่างใช่ไหมพี่อ่ะเชื่อโค้ชค่ะโค้ชบอกว่าให้แยกสีก็แยกสี
โอเค
เกมแยกสีอลเวงเกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team แยกแท่งสีให้รวมเป็นสีเดียวกันจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แยกสีอลเวง ง่ายๆกติกาทราบอยู่แล้วถ้าพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทครับ
ฮะจุดสตาร์ทตรงนี้เหรอคะ
แล้วหนูอยู่นี่แหละ
พอที่ two one
ค่อยเดินมา
แล้ววิ่งมาอ่ะตอนนี้จะ
ตอนนี้เหรอคะ ไม่แกล้งค่ะ ไว้อย่างนี้เลย
ก็ดีนะก็ดีนะ
เออได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
เฟิร์นก็ได้นะอย่างนั้นก็ได้นะถ้าเกิดเฟิร์นอยากจะจะอยู่อย่างนั้นโอ้ตายตาย
อ่าโอ้ยยังน้อยไปน้อยไปเฮ้ยมันยังชมพูมันยังกระจุกกระจุกอยู่ โอเค
อ่า
อ่าชมพูมันยังกระจุกกระจุกอยู่นี่
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
อะไรมด
เราเป็นเพื่อนกันเนาะ เราเป็นเพื่อนกันเนาะ
อ่ะพร้อม
ไม่ยากมดไม่ยากเกมนี้ง่ายที่สุดในบรรดาเกมที่เรามีแล้วมดเอ้ย
อ๋ออ๋อ เฮ้
พร้อมไหมมด
ย พร้อมก็ได้มา
แม่ แม่พร้อมไหมคะแม่
ไม่ต้องถามแม่
แม่คุยโทรศัพท์อยู่
ถามแม่ทำไมละมดเป็นคนเล่น
เอ้าให้แม่เชียร์มด
ไม่ต้อง
แม่พร้อมนะคะแม่หยุดโทรศัพท์ก่อนค่ะลูกจะเล่นเกมแล้วค่ะ โอเค มดพร้อมนะ
มา
แม่
เฮ้ย
พอแล้ว
ถามแค่มดอย่างเดียว
จะไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้า ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กซี่
Three, two, one, go!
เขียวนี่เขียวนี่ เขียวนี่เขียวนี่เขียวนี่ชมพูชมพูชมพู แดงแดง ฟ้าอยู่ไหนฟ้าอยู่ไหน
เขียวฟ้าอยู่นี่ฟ้าอยู่นี่
ฟ้าฟ้าฟ้าเขียวนี่เขียวนี่
ฟ้าอยู่นี่ฟ้าอยู่ เหลือเวลาอีก สี่สิบวินาที
ไม่ต้มต้มต้มหนูต้ม
ส้มอยู่นี่ส้มอยู่นี่ส้มอยู่นี่
เออฟ้าฟ้าไปด้วยดิ
ฟ้าอยู่นี่ เขียวอยู่นี่ แดง
ต้มต้มต้ม
เอ้ยเสร็จแล้ว
ไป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 
ไปเลย วิ่งวิ่งวิ่งยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า เยอะมากมดเวลาเยอะมาก ทองว่าไม่คิดจะเอาอันอื่นเลยโอ้โหออกมาแล้ว
มาพอเชื่อพี่โกทุกอย่างก็ง่ายนะสิฮะรอเกมนี้สาวมดกับพี่โกเนี่ยช่วยกันแยกสีกันได้เข้าขาและผ่านได้เร็วเหลือเกินจากนั้นเนี่ยพอห้องสมบัติเธอก็ตรงดิ่งไปที่สร้อยคอทองคำแล้วจัดการคว้าออกมาเลยล่ะครับ
ซึ่งซึ่งมดไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรว่า
ว่า
อันนี้คือทองคำหนึ่งเฟือง
ไม่ใช่
ตีโป่งนะครับ
หนึ่งเลยนะ
เป็นหนึ่งเฟือง
หนึ่งเฟือง
คือครึ่งของสลึง
อ๋อเป็นเรียกว่าหนึ่งเฟือง
หนึ่งสลึงเป็นสี่บาท
อ่าหนึ่งสลึงสี่บาทแล้วหนึ่งเฟือง
ถูกไหม หนึ่งเฟืองก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดของหนึ่งบาท
โอ้โห
แล้วตีโป่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำไมต้องทำให้มันยากด้วยพี่
เออทำไมรายการเราไม่ซื้อหนึ่งสลึงมาไม่ได้ต้องน้อยกว่านั้น
ต้องน้อยกว่านั้นหนึ่งเฟืองนะครับมูลค่าแปดร้อยบาท
หนึ่งหนึ่งเฟือง มด
ร้อยไป
บ้าเหรอหนึ่งสลึงคนบ้าอะไรซื้อทองหนึ่งเฟือง
อ่าน้องมดรับเลยครับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง
มดรับไปเลย เมื่อกี้เห็นเพื่อนเล่นไปแล้วใช่ไหมฝ้ายต่อไปที่ตาฝ้ายแล้วนะคะ
ใช่ โอเคพร้อมมาก
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะอืม
เมื่อกี้โลกมากแบบ
เออ
อะไรก็ไม่รู้อะ
คือมดมดใช่
ช้ามากอะ
ใช่ไหม
ไม่ได้อะ
ถือว่า
อะไรอ่ะ
อย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบวิ
มดช้ามาก เออ
อย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบวิ
ตอนนี้ไม่เกลียดมดหรอกเกลียดต้มหูฝ้ายมากเลย
อ่ะฝ้ายพร้อมแล้วนะครับแยกโชคลูกปิงปอง
เออ
เกมแยกโชคลูกปิงปอง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แยกสีลูกปิงปองออกจากกล่องให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แยกโชคลูกปิงปอง
อ่า ป้ายขาเข้าใจกติกานะคะ
เข้าใจเรียบร้อย
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ก่อนฝ้ายจะไปเราจะให้ฝ้ายได้เห็นก่อน ว่า คนนิสัยไม่ดีเขาจะทำกับเรายังไงบ้าง
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้เยอะนะ
อืม
หืมอะไรเหรอไม่รู้เรื่อง
เยอะเยอะแต่เมื่อกี้ที่ฝ้ายทำมาเยอะพี่เห็น
เออใช่ไหมเยอะใช่ไหม
พี่เห็นอยู่ว่าเยอะ
อ่า
ใช่ไหมเออไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ไม่เป็นไรได้เราก็ช่วยช่วยกัน
อืม
เออ
ก็วางไว้แค่นี้
ใส่แบบใส่แบบนางร้ายใส่แบบนางร้าย
เออ
นี่ มด
ฮะ
หลังๆมามดเล่นละครเยอะเริ่มเริ่มแยกโลกความจริงกับโลกละครไม่ค่อยออก
เริ่มไม่ออกแล้วเริ่มเริ่มผสมกันแล้ว
ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะอย่างนี้เขาจะ
ง่ายไป
ง่ายไปฮะ
เออยังไง
โอ้ทำไมสาวมดและพี่โก้ใจร้ายได้ลงคออย่างนั้นล่ะฮะ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่าสาวฝ้ายเธอจะแย่งลูกปิงปองสำเร็จได้หรือไม่ใน หกสิบ วิพิชิตแสน tag team
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะ
แต่เวลาเหลือเยอะนะ
ทำไมแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
เป็นไงมดมีคนเออไม่ใช่มดนี่หว่าไอ้มดว้ายเวลาเหลือสี่สิบวินาที
มาจะ
ถ้าสมมติว่าใครสวยๆ มากๆ เขาจะให้เปิดแบบนี้
อ่าถ้ากิเลสกิเลสหน่อยก็จะเป็นฝาจีบหรือไม่ก็เปิดน้ำคนละลิตรถังใหญ่ร้อยขวด
ขี้เหร่ก็เปิด